สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทดสอบอีกแล้ว ไม่เป็นการทำทำไม่ถูกค่ะ ทำไม่ได้ก็เลยทดสอบ ขอบคุณมากนะคะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ อยากจะรู้ว่าทำยังไงก็เลยลองดู วันนี้ขึ้นไลฟ์ไหมคะ อืม ได้ยินเสียงหรือเปล่าคะ อืม อืม ขอบคุณที่เข้ามาชม ได้ยินนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ได้ยินภาพชัดเจนนะคะ เสียงชัด เสียงได้ยิน ตุ๊กตาหมีตัวโตชัดเจนนะคะ <laughs> อยากจะรู้ว่าถ้าเราใช้วิดีโอในการประกอบ เราต้องไปที่ตรงไหน สบายดีค่ะ สบายดี วันนี้ วันก่อนก็ทดสอบแล้ววันนี้ก็ทดสอบอีก วันก่อนกลายเป็นภาพ สามร้อยหกสิบ องศา วันนี้เป็นภาพปกติไหมคะ มันก่อนแตะไปแตะมามันกลายเป็นภาพสามร้อยหกสิบองศาแล้วมันดูมัน มันเบลอค่ะ อันนี้ก็เลยทดสอบอีก สบายดีค่ะ ยินดีนะคะที่เข้ามาทักทาย ภาพดีเสียงดีนะคะ ขอบคุณข้อมูลย้อนกลับค่ะ อยากจะรู้ว่าถ้าเราใช้วิดีโอมาประกอบเนี่ย เราต้องไปที่ตรงไหน อย่างไรนะคะ เราต้องไปตั้งโปรแกรมตั้งค่าตรงไหน ก็ยังไม่เห็นนะคะ เอ่อ เขี่ยไปเขี่ยมาแตะไปแตะมาก็ไม่ปรากฏ ไม่ปรากฏเลยขอบคุณมากค่ะ เออ เดี๋ยวต้องรอไปสักพัก เพื่อหาว่า อืม มันอยู่ตรงไหนนะคะ ลองดูนะคะ เออเออ อ๋อไม่ใช่แล้วสิ อันนี้มันกลายเป็นลบไปแล้วเนี่ย อืออือ เราต้องทำยังไงกับมันล่ะคะ เอ้ย อ้าว มันบอกว่า delete อ้าว เอาเอา อ้าว มันบอกว่า delete ไหนล่ะคะ ไหนล่ะคะ อ่าอ่า จะเอายังไงกับมันล่ะคะ ดี อ้าว ผลไปไหนอะเนี่ย ผลไปไหนคะ อ้าว อ้าว ยังไงคะเนี่ย ทำไมกลายเป็นนู่นนะ เอาเป้าเอาเป้า เดิม เพิ่มเติมคือรูปเดิมเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แตะไปแตะมา ไล่ไปไล่มา ก็ยังเหมือนเดิม ขอบคุณนะคะ ที่มาเป็นเพื่อนคนทดสอบ <laughs> เออ Love you อืม มันไม่เห็นเลย ไอ้ที่ทดสอบ ไอ้ที่อยากจะรู้ไม่ปรากฏให้เห็น Thank you for watching ขอบคุณมากๆค่ะ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอมาอยู่หน้าจอ จะทำยังไงดีเนาะ จะให้เธอ มา ได้มากับบ้าน <laughs> ไปตรงไหนดีอะคะ ไปตรงไหนเอ่ย ภาพดีเสียงดี แต่อยากจะใช้วิดีโอ ขึ้นมาประกอบ โอ้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะน้อง เอ่อ ถ้าไม่เป็นการรบกวนนะคะ ถ้าหากว่า เอ่อ มีธุระจำเป็นก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยือนค่ะ พอดีพี่ทดสอบจะหาวิดีโอนะคะ ตามสะดวกเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มันหาไม่เจอนะคะ สักประเดี๋ยวพี่ก็จะปิดแล้วค่ะ เพราะยังไงพี่ก็หาไม่เจอ พี่ต้องไปถามเข้ามา ฟิล์มโวม พี่จะต้องไปเรียนรู้โดยการสอบถามก่อน ดูเหมือนว่า ทำยังไง ก็หาไม่ได้ ทำยังไงก็หาไม่เจอนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มันมีอะไรให้พี่แตะอีกไหมอ่ะ ไม่มี บ่นไปรำพึงไป ขอบคุณมากๆนะคะ อาจจะใช้เวลาแค่สิบห้านาที เรียนรู้ดูกันไป ลองดูสิ เออ ให้แค่นี้ โอเคนะคะ อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ เออ เอา เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอา เอาเข้าไป เรียนรู้ดูกันไปนะคะ อืม อืมอืม ขอบคุณมากเลยท่านผู้ชม หนึ่งล้านดวงใจเลย เขาบอกให้พูดเยอะๆไว้ มันจะไปแตะตรงไหนล่ะคะ มันถึงจะได้เป็นภาพวิดีโอที่เราบันทึกไว้มา ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลย อยากรู้จริงๆ แต่เราก็ยังไม่รู้ อยากเห็นอยากดู ไม่รู้จะดูที่ใด มันมีให้แตะอยู่ไม่กี่ปุ่ม เราตั้งค่าตรงไหนล่ะ บนไป พึมพำไป ถ้าให้ดีก็กลับไปถาม ขอบคุณหนิง นะคะ วันนี้ทดสอบ อีกครั้ง แต่ดูว่าการทดสอบ มี ความสำเร็จเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่ประสงค์ไว้ บันทึกไว้เยอะเลย แต่เขาต้องไปเปิดตรงไหนล่ะ ภาพดีเสียงดี แต่ไม่ได้ภาพที่ต้องการนะคะ อยากจะได้ภาพที่บันทึกไว้ ใน วิดีโอนะคะ อยากจะได้ภาพได้เสียง ที่บันทึกไว้ อ้าว ทำไมอ่ะ เราเปิดแล้วทำไมอ่ะ ทำไมอะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ อ้าว เปิด เอา ปิด เอา เปิด มีเสียงไหมล่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ มันปรากฏขึ้น หนึ่งอันละ อืม มีเดียอีกหนึ่งอัน ลองดูสิคะ พราย โอเคนะคะ อืม ก็ยังเหมือนเดิม มันก็ยังเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงเพลงไหมคะ ท่านที่สอง น้องหนิงกำลังอยู่ในงานขาวดำ โอเค ได้ยินเสียงเพลงไหมคะ หนิงได้ยินเสียงเพลงไหมคะ พยายามจะเปิด วิดีโอ แต่ปรากฏว่า ทำไม่เป็นค่ะ อ๋อ ได้ยินนะคะ อ่าค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ได้เสียงแล้ว อ่ะ อยากจะได้ภาพอะ แต่ว่ามันไม่ปรากฏ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ อ้าว พอเป็นภาพ พอเป็นภาพเสียงหาย <laughs> พอได้ภาพเสียงหาย พอได้ เอ่อ วิดีโอ
จะพาไปเที่ยวน้ำตกบริพัตรกันนะคะ
อ้าวพอได้วิดีโอเสียงเพลงหาย
เส้นทางที่ ชุ่มฉ่ำ
เอาอย่างน้อยมันก็ปรากฏขึ้นมาหนึ่งแล้ว
เขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้ น้อยใหญ่ มองไปทางไหนก็ งดงาม ไปชมกันนะคะ
เออเอาเข้าไป อยากจะได้เพลงภาพหาย <laughs> อยากจะได้ภาพเพลงหาย เออ ดีจังเลย อย่างน้อยก็ได้แล้วล่ะหนึ่งอย่าง ขอบคุณนะคะ อย่างน้อยก็ได้หนึ่งอย่างแล้ว ทำยังไงให้หน้าจอมันใหญ่ขึ้นล่ะทีนี้ อืม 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 ไม่ได้สิ ทำยังไงล่ะคะ อืม อืม เออ <laughs> ได้อย่างเสียอย่างเลย อ้าว <laughs> เออ อ้าว ได้อย่างเสียอย่าง ได้เพลง เสียภาพ ได้ภาพ เพลงหาย เอาเข้าไป เอาเข้าไป ไหนล่ะคะ เออ เพลงมา ได้ภาพเพลงมา ได้เพลงภาพหาย คือเราต้องทำยังไงถึงจะได้ทั้งสองอย่างล่ะคะ อ้าว เอาลูกเอาเอา พอได้ภาพเพลงหาย อืม เอา เอาเข้าไป
จะพาไปเที่ยวน้ำตกบริพัตรกันนะคะ เส้นทางที่
อืม
ชุ่มฉ่ำ เขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้ น้อยใหญ่ มองไปทางไหนก็ งดงาม ไปชมกันนะคะ
เอาภาพใหญ่แล้วอ่ะทีนี้ ไปชมกันค่ะ ได้ภาพ มองมองเห็นภาพ ไหมคะ <laughs> ตลกละ ได้ภาพเพลงหาย ได้เพลงภาพหาย มันคงจะได้แค่นี้ละมั้ง เออ มันคงจะได้แค่นี้ละ พอไปกดที่เพลงภาพก็ไป พอไปกดที่ภาพ เพลงก็หาย คือว่า ไม่มีเพลงก็เอาภาพ ไม่มีภาพก็เอาเพลง เอาลูกเอา ไปกันใหญ่แล้วเนี่ย เอาลูกเอา อืม ทำไงถึงจะได้ทั้งสองอย่างอ่ะ ต้องกลับไปหาผู้รู้ ได้เพลงภาพหาย ได้ภาพเพลงหาย หืม แล้วก็รำคาญคนอื่นสิทีนี้ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงมันก็ได้เท่านี้แล้ว ต้องไปเรียนรู้เพิ่มก่อนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากๆเลย